สมองด้วยนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะนักเรียน คุณครูก็จะมีแบบทดสอบให้นักเรียน กี่ข้อดี5ข้อ นะคะ5ข้อไม่มากมายเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูแบบทดสอบกันเลยค่ะ นักเรียนได้กระดาษคำตอบแล้วใช่ไหมคะ ค่ะนักเรียนปลายทางอาจจะทำในกระดาษคำตอบหรือ จะทำในสมุดก็ได้ นะคะส่วนของโรงเรียนวังไกลกังวลคุณครูเตรียม กระดาษคำตอบไว้ให้แล้ว นักเรียนมาดูกระดาษคำตอบนิดนึงนะคะ หนู เราสอบไปแล้ว3ครั้งใช่ไหมคะ อ้าวใน วันนี้นะคะเราก็จะสอบอีกกี่ข้อคะ5ข้อให้นักเรียน มาทำในแถวที่เท่าไหร่คะ แถวที่4เริ่มมาทำในแถวที่4นะคะ มี5ข้อด้วยกันนะคะ ก่อนจะกากบาทลงไปนะคะอ่าน โจทย์ให้ดีซะก่อนอย่างน้อยกี่ครั้งทราบไหมคะ อย่างน้อย2ครั้ง นะคะอย่างน้อย2ครั้ง พิจารณาให้ดีว่า ข้อไหนถูกที่สุดก็เลือกคำตอบมา1ข้อ นะคะแล้วก็อย่าลืมว่าข้อที่2นักเรียนก็ต้องไปกาในข้อที่เท่าไหร่คะข้อที่2อย่าไปกาซ้ำข้อที่1นะคะค่ะดูให้ตรงข้อด้วยใครเข้าใจแล้วคะ อ้าวไปดูแบบทดสอบกันนะคะนักเรียน เป็นเรื่องที่เรียนมาแล้วในบทที่1นะคะ ทบทวนกัน ให้เลือก คำตอบ ที่ถูกต้องที่สุดเพียง ข้อเดียว นะคะกากบาทอันใหญ่ๆเลยนะคะ ค่ะ โจทย์เขาบอกว่าข้อที่1ข้อใด เป็นการ นับลด ทีละ10 กขอหรือคอ ส่วนตัวเลขนักเรียนอ่านเองได้ไหมคะ ได้นะคะอ่านในใจนะคะอย่ามีเสียง ค่ะลงมือทำเลยค่ะ อย่างน้อย2 ครั้งนะคะอ่านโจทย์นะคะจึงจะกากบาทลงไป ค่ะ ข้อใดเป็นการนับลดทีละ10ข้อกขอ หรือว่าคอ ใครยังไม่ได้กระดาษคำตอบมีไหมคะ ไม่มีนะคะไล่ทุกคนแล้ว สอบแล้วนะคะ ทำแถวที่4นะคะ แถวที่4ข้อที่1นะคะลูก แถว4แถว4อ่านในใจค่ะอ่านในใจ
กอหรือคอหรือขอ
ข้อที่1ใครยังไม่เสร็จคะ
เสร็จแล้วค่ะ
อ้าวค่ะมีบางคนเพิ่งมาเอาเขียนลงไป3ข้อลูก กขอหรือคอ ไปคุมอะไรตรงนั้น ต่อไปข้อที่2ค่ะ ข้อใด เป็นแบบรูปของจำนวน ที่ลดลงทีละ5ข้อใดเป็นแบบรูปของจำนวน ที่ลดลงทีละ5ดูให้ดีค่ะกขอหรือคอ อ่านอย่างน้อย2 ครั้งนะคะโจทย์
ก็ไม่หาจาร ตับรถเสีย
ต่างคนต่างทำไม่ปรึกษากัน เคยไหมคะตัวเองถูกเนี่ยเราถูกเนี่ยพอไปปรึกษาเพื่อนผิดเลยเคยไหมคะ อ้าวนะคะดูให้ดี คูมขามคูมขาม
ไปข้อ3ได้เลยครับ
เดี๋ยวไม่ต้อง ต่อไปข้อที่3ข้อใดเป็นแบบรูปของจำนวน ที่ลดลงทีละ100ข้อใดเป็นแบบรูปของจำนวน ที่ลดลงทีละ100ข้อละ1คำตอบนะคะกาข้อ3ก็ไปกาข้อ3ต่อไปข้อที่4นะคะ50บวก8คือการเขียนในรูปกระจายของจำนวนใด50บวก8คือการเขียนในรูปกระจายของจำนวนใด ต่อไปข้อที่5ข้อสุดท้ายนะคะ จำนวนใด มีเลขหลักสิบเป็น1 สิบ จำนวนใดมีเลขหลักสิบ เป็น1 สิบ เป็นไงคะเสร็จไหมคะเรียบร้อยไหมคิดว่าคงทำได้นะคะเดี๋ยวคุณครูให้เวลานิดนึงนักเรียนนำส่งที่คุณครูประจำชั้นนะคะเพราะคุณครูจะนำไปตรวจเองนะคะค่ะ นักเรียนคะ เดินเก็บไป ดูในสไลด์กันเลยนะคะ เอาให้เวลาค่ะนำส่งเลยค่ะ ไม่ส่งมีไหมคะ เดี๋ยวมาส่งตอนคุณครูเฉลยไม่ให้คะแนนนะคะ เรียบร้อยนะคะ ตบมือ10 ครั้งก่อน ใครคิดว่าถูกหมด5 ข้อ แน่ใจนะเดี๋ยวมาดูกันนะคะ มั่นใจมากเลยนะ ข้อที่1ค่ะนักเรียนตอบข้อไหนเอ่ย ข้อขอไข่นะคะ ข้อที่2กอไก่ นะคะข้อกอ ข้อ3ข้อกอนะคะ ข้อ4ข้อขอ นะคะรูปกระจาย ข้อที่5ใครถูกหมดเลยคะโอ้โหเก่งจังเลยใครถูก4 ข้อ 3 2 1ไม่ถูกเลยมีไหมคะโอ้โหไม่มียากไหมคะไม่ยากตบมือหน่อยเก่งมากเก่งมากค่ะเดี๋ยวไปดูกันต่อนะคะนักเรียน วันนี้ก็จะมาเรียนกัน